Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อนุทินแจงเหตุผลร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ ปี 2562 บอกนับเลขแล้วขั้วเพื่อไทยไม่มีโอกาสตั้งรัฐบาล ยิ่งยื้อนาน คสช.ก็ยิ่งอยู่ยาว หลังสส.ภูมิใจไทย ยกมือหนุนกฎหมายปิดสวิตช์สวเลือกนายกเมื่อวันที่ 10 กันยายน นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณีที่สส.พรรคภูมิใจไทย ยกมือสนับสนุนกฎหมายปิดสวิตช์สวเลือกนายกว่า ขอย้อนกลับไปในปี 2562 เหตุผลที่พรรคภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐเมื่อปี 2562 ตนยึดหลักว่าถ้าตั้งรัฐบาลต้องทำให้สำเร็จ ถ้าทำไม่สำเร็จมันไม่มีประโยชน์ ส่วนที่มีคนมาบอกว่าตนเคยประกาศไม่เอาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ขอเรียนว่าไม่เคยพูด สิ่งที่บอกคือพรรคภูมิใจไทยจะไม่ยอมร่วมเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย หรือหมายความว่าได้เสียงสสข้างน้อย แต่ไปเอาเสียงสวมาเติมแล้วได้นายก แบบนั้นเราไม่ไปร่วม การตั้งรัฐบาลต้องได้เสียงในสภาเกินกว่า 375 เสียงแล้วให้ย้อนกลับไปวันนั้น เอาทุกพรรคไปรวม โดยไม่มีพรรคพลังประชารัฐ และบางพรรคที่มีเจตนามาแล้ว ว่าจะชูพลเอกประยุทธ์ คำตอบคือมันไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ต่อให้รวมพรรคภูมิใจไทยก็ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้จากนั้นให้ไปดูกฎหมายที่เขียนไว้ชัด ถ้าตั้งรัฐบาลไม่ได้ คสช.อยู่ชั่วฟ้าดินสลาย เป็นรัฐบาลต่อยาวๆ จนรัฐบาลใหม่เข้ามา การที่ตนเซเยสวันนั้น เท่ากับวงจรคสช.จบ เท่ากับมีรัฐบาลในระบบรัฐสภา อย่างน้อยทำให้มีสภามาตรวจสอบรัฐบาล ผู้มีอำนาจต้องกลับมาฟังเสียงพี่น้องประชาชนแล้ว พรรคภูมิใจไทยมองมุมนี้ นายอนุทินกล่าวต่อว่า อีกฝ่ายมองมุมเดียวก็บอกว่าพรรคไปสนับสนุนทหาร สนับสนุนคสช.แต่ทุกอย่างที่ทำคือปฏิบัติตามเกม แล้วให้คสช.หลุดไป กลายเป็นการเมืองในระบอบสภาปกติ ถ้าเราเห็นดีเห็นงามกับคสช.มากมาย เหมือนที่หลายคนมาโจมตีตนและพรรคคงไม่มายกมือโหวตปิดสวิตช์สว ซึ่งเรื่องนี้ทั้งพรรคเห็นตรงกัน นี่คือครั้งแรกที่เราเห็นตรงกันขนาดนี้ ปี 2562 เราใช้กติกาเอาคสช.ออกไป รัฐธรรมนูญวางวิธีการไว้อย่างนั้น มันก็ต้องเล่นตามเกม และพรรคก็ส่งผู้สมัครสู้เต็มที่ วันนั้นเราไม่มานั่งวิจารณ์รัฐธรรมนูญด้วย เพราะเลือกร่วมรายการแข่งขันไปแล้ว การที่ลงเลือกตั้งต้องการเป็นตัวเลือกให้ประชาชน อยากให้ระบบรัฐสภาปกติกลับมาทำงาน แล้วพอมีนายกจากรัฐสภา ท่านนายกประยุทธ์ ท่านเปลี่ยนทันที เมื่อก่อนทำงานไม่มีใครมาตรวจสอบ แต่คราวนี้ตรวจสอบกันทุกปี สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 57 ถึง 62มีคนมาบอกว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยมาอยู่ฝั่งเพื่อไทยก็ได้ตั้งรัฐบาลแล้ว ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ จะบวกเท่าไหร่ก็ไม่ชนะอีกฝ่าย เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่สสแต่มีสว แล้วบางคนลืมนับ นี่คือวิทยาศาสตร์เรื่องตัวเลข จะชนะเขามีทางเดียวต้องเอาพรรคพลังประชารัฐมาร่วมด้วย ทำได้ไหม ก็ทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ตนคำนวณแล้ว และต่อมาได้คำนวณต่อไปอีก พรรคภูมิใจไทยจะทำให้รัฐบาลคสช.ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งทำสำเร็จ ถ้าผมเล่นตัวจะลากไปถึงปลายปีก็ได้ เพราะรัฐธรรมนูญไม่มีบทกำหนดว่าหลังเลือกตั้งต้องมีรัฐบาลใหม่ในกี่เดือน มีแต่บอกว่ารัฐบาลที่มีอยู่จะปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่ารัฐบาลชุดใหม่จะมาเท่ากับอยู่กับคสช.ไปเรื่อยๆ มันชัดเจนตามกฎหมาย แต่หลายคนไม่พูดถึงเลย ไปพูดแต่ว่าเราไปร่วม โดยไม่ดูเลยว่าทำไม ผมก็โดนจับตอนยึดอำนาจ ผมก็ไม่สบายใจ และไม่ลืม แม้จะได้รับการปฏิบัติอย่างดี แต่เสรีภาพผมถูกจำกัด ต่อให้ต้องอยู่ 3 วัน ก็เหมือน 3 ปีตรงนี้ทำให้ผมไม่อยากอยู่กับระบบคสช.ต้องจบเกมรัฐบาลคสช.เพื่อให้มีรัฐบาลใหม่ เรายุติอำนาจคสช.ลงแล้ว ตอนนั้นผมพอใจในเรื่องนี้ นายอนุทินกล่าวข้อเท็จจริงคือพรรคภูมิใจไทยจะไม่ยอมร่วมเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย หรือหมายความว่าได้เสียงสสข้างน้อย แต่ไปเอาเสียงสวมาเติมแล้วได้นายกแบบนั้น เราไม่ไปร่วม การตั้งรัฐบาลต้องได้เสียงในสภาเกินกว่า 375 เสียงการตัดสินใจเซเยสในวันนั้น เท่ากับวงจรคสช.มีรัฐบาลในระบบรัฐสภา อย่างน้อยทำให้สภามาตรวจสอบรัฐบาล ผู้มีอำนาจต้องกลับมาฟังเสียงประชาชน นี่เป็นเหตุผลของพรรคภูมิใจไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจและคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ